ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Cabal M กับผม MRSilver นะครับ ณ ตอนนี้เกม Cabal M ก็ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Neptune เป็นเซิร์ฟเวอร์แยกที่จะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้ เราจะเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด ใครที่เล่นเซิร์ฟเก่านะครับแล้วมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ต้องเริ่มใหม่เหมือนกันหมดนะ และแน่นอนว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แบบนี้นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมมากมาย ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารับชมเนี่ยแหละ รวมถึงถ้าเราอยากเก็บเลเวลสบายในช่วงแรก เราควรที่จะต้องใช้เพชรซื้ออันไหนบ้างงั้นมาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ กิจกรรมแรก Neptune Gift แจกไอเทมต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ฟรี แจกไอเทมต่อเนื่อง 5 วันด้วยกัน วันที่ 27 นะครับ เราก็จะได้ Holy Water ผล buff 15 นาที 10 ขวด วันที่ 28 นะครับ เราจะได้พาส 3 ชั่วโมง 1 เม็ดด้วยกัน และวันที่ 29 เราจะได้ GM Blessing buff เทพ 3 ขวด เลเวล 1 วันที่ 30 เราจะได้ costume มอไซค์ Night Dragon วันที่ 31 เราจะได้ costume ปีก 15 วัน ของพวกนี้นะครับเราก็จะได้ต่อเมื่อ 15นาฬิกาของทุกๆวันสำหรับในช่วงเวลากิจกรรมเนาะ กิจกรรมต่อมา Neptune Key Collection สะสมกุญแจแห่งเนปจูนแลกรับไอเทม หน้าตาของกุญแจเนปจูนจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนั้นในรูป อันนี้ในเกม ซึ่งจะ drop ได้ตามแผนที่ต่างๆ ก็มีตั้งแต่ Bloody Ice map Desert map Green และก็ตาม dungeon ต่างๆ ก็พวก dungeon เลเวล 55 เลเวล 70 เลเวล 85 Forcen Tower ที่อยู่ใน Underground เราสามารถ drop ได้เลย เมื่อเรามีกุญแจเนปจูนแล้วเรามาแลกของรางวัลได้จากตัวละครนี้เลยครับ เลือกอันสุดท้าย Neptune Key Collection เขาก็จะมีให้เราแลกตั้งแต่ขวดเลือด ขวด mana ที่คูณ EP ที่คูณ skill EP EP 1000%ก็มี แต่ละอันก็จะใช้ Neptune Key เนี่ยไม่เท่ากันนะ และเขาก็ยังมีพวกบอร์ด G1 สวมใส่ได้ 7 วัน หรือจะเป็นพวกมอไซค์ก็มีให้แลกเช่นกัน G8 ก็มี RWT อันนี้ใช้ 150 และก็จะมีพวก costume อย่างคริสต์มาสแพนด้านะครับ 15 วัน Black Suit 15 วัน หรือจะเป็นพวกกล่องบล็อกนะครับ ก็มีให้แลก ของ rare จะเป็นนี่เลยครับ Night Walker Marshal Set อันนี้ถาวรเลยนะ แต่เราต้องใช้ Neptune Key 550 แล้วก็มาเก็บสะสมแลกของฟรีกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรม Multiple XP คูณกระหน่ำมันไม่ยั้งต้อนรับเซิร์ฟเวอร์เนปจูนตั้งแต่วันที่เปิดเซิร์ฟนะครับถึงวันที่ 9 มิยอ เขาจะคูณทั้ง EP ของตัวละครเราแล้วก็ skill EXP ให้ 120%สำหรับเซิร์ฟเวอร์เนปจูนเท่านั้นนะครับ แน่นอนเลเวลของเราเนี่ยก็จะไปไวมากๆ มีระยะเวลาหลายวันแบบนี้ กดคูณพันเข้าไปด้วย น่าจะถึงเลเวล 199 กันนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ Level Up Step Challenge สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะจะเปิดในวันที่ 31 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 22 มิถุนาการที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นั้น ผู้เล่น Cabal ต้องมีเลเวล 159 ขึ้นไป เราจะเริ่มลงทะเบียนกิจกรรมได้ในวันที่ 31 เวลา 12 นาฬิกา และผู้เล่นต้องมี ID Cabal PC ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาเป็นต้นไป และมีเลเวลตัวละครไม่เกินเลเวล 10 ในวันที่ลงทะเบียนกิจกรรม หลังจากนั้นฮะทำการเก็บเลเวลตัวละครใน PC เราก็จะได้รับไอเทมกิจกรรมทั้ง PC และ mobile ตามระดับเลเวลลงทะเบียนก็รับทันทีนะครับ เป็นพวกชุด costume ของ PC เนี่ยเราจะได้พวก costume Assassin แต่ถ้า mobile เนี่ยเราก็จะได้ตุ๊กตาหมี และก็ไอเทมนะฮะ costume สัตว์ขี่นะครับตอนเลเวล 79 Happy Birthday Ring ตอนเลเวล 89 และ costume เท่ๆนะครับตอนเลเวล 119 มี costume ปีกด้วยนะครับ คาร์เนเนบวก8ก็มีนะ และถ้าถึงเลเวล 169 RWT บวก15 ซึ่งเขาก็จะบวก critical damage ด้วยนะ 15 วันด้วยกันนะครับ 189 นี้ได้สัตว์เลี้ยง ส่วนถ้าเป็น PC เนี่ยอาจจะเท่กว่าหน่อยนะครับตอนช่วงเลเวล 169 เพราะว่าจะได้มอไซค์ PW5 เลยนะ แล้วก็กิจกรรม Random Box อันนี้เขาจะมีให้เราเปิดสุ่มกาชานะครับ ก็จะมีกาชาที่อัปเกรดอุปกรณ์ มีโอกาสเปิดลุ้นกันแต่ หรือหินตีบวก เปิด 1 ครั้งแค่ 50 เพชร เปิด 10 ครั้งนะฮะใช้ 450 เพชร ก็จะประหยัดไป 50 เพชร แล้วก็มีกาชาสัตว์เลี้ยง การเปิดสุ่มนี้นะครับก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ Animal Gem เขาจะเพิ่มค่า cri rate max cri rate ให้เรา ถ้าได้อันนี้มาจะโหดมากๆ หรือจะเป็นพวกสัตว์เลี้ยง 10 ช่อง และก็ของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง การเปิด 1 ครั้งจะใช้ 45 เพชร และ 10 ครั้งจะใช้ 399 เพชร นอกจากนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เนปจูนเขายังมี costume แจกให้เราด้วยนะครับ หน้าตาของ costume ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ กดสวมใส่เข้าไปนะฮะ นี่เราก็จะใส่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นของตัวละครผู้หญิงนะครับ ส่วนตัวละครผู้ชายจะเป็นแบบนี้ แต่ผมถอดชุดดีกว่านะครับ เพื่อให้ดูออร่าของชุดบวก 15 ต่อมามาแนะนำของที่ช่วยทำให้เราเนี่ยไปได้ไว ในการใช้เพชรซื้อ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ shop ก่อนเลยครับ ของที่เป็นตัวช่วยหลักๆ ที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะ อันแรกนะฮะก็จะเป็นหยวน หยวนก็จะมีแพ็กเกจของเขานะครับ 950 เพชร หรือเราจะซื้อแยกเฉพาะหยวนเอาก็ได้ อันนี้ก็จะในราคา 700 เพชร และอีกแพ็กเกจหนึ่ง Essential Package อันนี้จะเป็นแพ็กเกจบอร์ด รวมถึงที่อัปเกรดบอร์ด บอร์ดแต่เดิมเนี่ยเขาจะเพิ่มค่า cri ให้ 3%เพิ่ม critical damage 10% Sword Skill Amp 5% Magic Skill Amp 5%แต่ถ้าเราซื้อแพ็กเกจ 1,600 เพชร เราก็จะสามารถ craft เป็นบอร์ดอีกขั้นหนึ่งที่เขาจะเพิ่ม Defense 60 เพิ่ม cri rate 5% Critical Damage 10%และก็ Skill Amp ทั้งหมด up 5%อันนี้ก็จะมีผลในระยะยาว และแพ็กเกจที่แนะนำอีกนะครับ อย่างที่เห็นว่าในช่วงนี้เขามีกิจกรรม การลง dungeon หรือการฟาร์มมอนเนี่ยได้รับ Neptune Key ก็จะแนะนำนี่เลยครับแพ็กเกจ dungeon อันนี้ 32 เพชรนะ เราจะได้ที่ลงเยอะมาก หลักๆก็จะเป็น dungeon 55 กับ Luna Station แล้วก็ถ้าเราลงไม่จุใจนะ ก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่ง อันนี้ราคา 95 เพชร ก็จะได้รับใบลง dungeon Luna Station นะครับ กับลง dungeon 85 และก็ Key of Chaos Level 1 Level 2 รวมถึงผล buff ต่างๆ อันนี้คุ้มมากเลยนะครับ ถ้าเราลงหมดนะ และขาดไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของ Special Platinum Wing 30 วัน buff นี้เราจะได้หลายอย่างมาก เพิ่ม EP 100%เพิ่ม EP Skill 100% Drop Rate 60% EP สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นขยายช่องเก็บของ 2 ช่อง แนะนำเลยขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็ Special Buff Jubilee Q ระดับ Go อันนี้เขาก็จะเพิ่ม EP ให้ถึง 250% Skill EP per Skill บวก 8 เพิ่มโอกาส drop ตังค์เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตี และเพิ่ม cri damage ด้วยมีบวกเจาะเกราะ เป็น buff 7 วันนะครับ ราคา 95 เพชร อยากเวลไวต้องใช้ แล้วก็ตรงนี้ฮะ อีเวนต์แนะนำเลย EP 1000%นะครับ 1 วัน อันนี้จะลดราคาถูกกว่าที่เราไปปรับแต่งเองนะ และก็อื่นๆแล้วแต่เลยนะ นอกจากนี้ถ้าเราอยากเล่นง่ายในช่วงแรก ก็แนะนำเป็นพวก Novice Set อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ G7 ที่เราจะใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1เขาจะแยกเป็นกล่องอาวุธกับกล่องชุด กล่องชุดเนี่ยจะขายในราคา 300 เพชร ก็เราใช้ได้ 30 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องอาวุธก็อยู่ที่ 150 เพชร อันนี้เราต้องเลือกอาชีพดีๆนะ ให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ของคลาสอาชีพเราที่เราเล่นแล้วกัน จะซื้อแค่อาวุธอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปไว และเมื่อเราเก็บเลเวลจนถึงเลเวล 132 นะครับ เราก็สามารถมาซื้อชุดเซ็ตชุดระดับเทพได้ เข้ามาที่เมนู Special และเลือกในหัวข้อ Full Set แต่นี่เราต้องเลือกตามอาชีพของเรานะ อย่าไปซื้ออาชีพผิดนะครับ เราก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีขายอยู่ 2 แบบ ก็จะเป็นพวกกล่องชุดกล่องอาวุธ ในที่นี้ผมเล่น Gladiator นะครับ ผมก็จะหากล่องอาชีพของผมนั่นก็คือ GL อันนี้เป็นกล่องอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาให้ดูเลย ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง กดจัดมาครับผม แล้วก็ทำการเปิดกล่องนะฮะ ใช้งาน บึ้ม เราก็จะได้อาวุธของเรามาแล้วนะครับ เป็นอาวุธบวก 15 อาวุธเช่านั่นเอง แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะ DEX ของผมไม่พอ status ที่ผมลง strength ล้วน เมื่อเป็นอย่างนี้นะฮะทำยังไง เราก็มาซื้อ potion re status จากตรงนี้ได้เลยเนาะ กดมา แล้วก็ทำการ re status นะครับ ปึ้งบึง ตอนนี้ status ทั้งผมก็กลับคืนสู่ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องการ DEX 334 ผมก็ใส่ไปนะฮะ DEX 214ปั๊บ ก็จะเป็น 334 แล้วก็ INT 56 นะครับ ผมก็จะใส่มา 23 บึ้ง แล้วก็ strength นะครับ ผมก็จะใส่ไปก่อน 200 บาบ แค่นี้ผมก็จะสามารถใส่อาวุธได้แล้วนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก อย่างว่าอันนี้ก็จะเป็นอาวุธของมิททิลเทียบไม่ได้กับของโนวิดที่เราใส่อยู่ณตอนแรก ก็ลองดู status ณปัจจุบันก่อนนะครับ พลังโจมตีของผมก็จะอยู่ที่ 1,400 แต่ถ้าผมใส่เข้าไปบัมบัม ตอนนี้พลังโจมตีของผมก็จะอยู่ที่ 1,682 และแน่นอนว่าเราต้องซื้อกล่องชุดเกราะด้วย armor ชุดเดือด จัดมา ถ้าผิดอาชีพนี่หน้าซีดเลยนะครับ ก็กดไปครับผม ได้ชุด G11 มาเรียบร้อยครับ บวก 15 เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเขาต้องการเท่าไหร่สำหรับค่า status ที่เรายังขาดอยู่ ต้องการ INT 97 ผมก็ต้องใส่ INT ไปอีก 41 บาบ แล้วเขาต้องการ strength 520 ผมก็ใส่ไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับใส่ได้เลยนะครับ พอดี แค่นี้พลังป้องกันของเราก็จะเพิ่มขึ้นมากแล้ว ดูสถานะตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ Defense ณปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,533 แต่ถ้าเราใส่ชุดนี้เข้าไป ใส่ไปครับ ดึง ดึง ปลึง แล้วก็ดูค่า status ณปัจจุบัน Defense กระโดดไปที่ 2,092 เลยทีเดียว อะไรจะขนาดนั้นนะครับ นี่ก็คือจุด G11 เก็บของเก่าก่อน เข้ากุไปปอยปอยแต่จะมีเวลาแค่ 14 วันเท่านั้นนะครับ หลังจาก 14 วัน เราก็ไปหาอุปกรณ์อื่นๆใส่ที่มีระดับสูงมากกว่านี้ก็ได้ แต่ให้ชมก่อนนะครับ อันนี้เป็นออร่าของบวก 15 ชุดเซตมิทิล นะฮะ ออร่า อย่างสวย ก็ถ้าเรามีของที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปเก็บเลเวลต่อได้เลย เราจะไปลงดันเพื่อเก็บเลเวล หรือว่าจะไปทำ quest เพื่อเก็บเลเวลก็ได้ แต่การลงดันจะได้รับ EP มากกว่า แต่ถ้าจะให้ไวก็ควรที่จะต้องทำ quest ควบคู่กับการลงดัน หลักๆเราทำคู่กันนะครับจะได้ง่ายและก็ไวเนาะซึ่งสำหรับใน part นี้ก็เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับก็มาแนะนำกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและก็มาแนะนำของซื้อที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆและก็เป็นสิ่งจำเป็นในช่วงแรกที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเลเวลไวๆแซงคนอื่นก่อนใครเพื่อนยังไง part นี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกม Cabal Mobile Link Download เนี่ยผมก็ใส่ไว้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย